สวัสดีครับผมคนป่านะครับวันนี้เราก็ติดเป็นส้มเทนอันที่ห้าของประเทศแล้วนะครับก็ใครที่เล่นเทนเนี่ยอย่าเพิ่งแซงผมเลยนะครับหมดแรงกดต่อแล้วนะ <laughs> ซึ่ง win rate ในซีซั่นนี้เนี่ยยับเยินมากเลยนะครับเจอ hack มั่งเจอโยกบ้างนะครับเหนื่อยมาก <laughs> แล้วปกติเนี่ยผมไม่ค่อยเก็บแต้มใน COV นะครับเพราะว่ากด rank ต้นต้นซีซั่นเนี่ยไต่ rank มาถึงกอได้มันก็ติดเป็นส้มเองนะครับโดยประมาณนะก็เดี๋ยววันนี้เรามาลองเก็บแต้มใน COV กันหลังโฆษณาสักครู่ครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาผมขอแนะนำวิธีการเติมเกมที่ปลอดภัยที่สุดในตอนนี้เลยนะครับเริ่มแรกกดที่หน้าโปรไฟล์ของเราแล้วกดตรงรูปเฟืองเล็กๆแล้วให้กดที่ Open ไอ ดี จากนั้นให้กดคัดลอกเราก็จะได้ ไอ ดี ที่ใช้เติมเกมนะครับจากนั้นก็ทักแชทเพจ ยี่สิบสี่ by M พิมพ์คำว่า rov นะครับจากนั้นก็วาง Open ไอ ดี แล้วชำระเงินตามรายละเอียดได้เลยครับหลังจากชำระเงินแล้วเนี่ยรอแป๊บนึงครับคูปองก็จะเข้าสู่ ไอ ดี ทันทีซึ่งเพจนี้เนี่ยบอกเลยว่าปลอดภัยและคุ้มมากเลยครับ หากใครกำลังมองหา ไอ ดี rov คุ้มๆพร้อมเล่นรูนครบที่กีฬาสวยๆแนะนำเพจนี้เลยนะครับ แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้เนี่ยมีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนเลยนะครับที่นี่ก็จะมีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม rov ราคาถูกราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ สามสิบบาทเท่านั้นเองนะครับสามารถดูลิงก์เพจใต้คลิปได้เลยครับ
You are on the red team.
โอเคครับเกมเริ่มนะครับก็ซื้อของซับแล้วก็เข้าสู่รายการได้เลยครับในส่วนของพังฟ้านะครับก็ตามเส้นนี้เลยนะครับ ก็จะมีรากไม้ขอนไม้นะครับเน้นเลือดเป็นหลักนะซึ่งจะเสริม damage ให้เทนนะครับ เพราะว่าเทนของเราที่เน้นกันเนี่ยก็คือจะเป็นเทนสายไล่ฆ่านะครับ
I fight for the greater good.
และใน เกมนี้เนี่ยทีมเขาก็ค่อนข้างตัวบางนะ ค่อนข้างที่จะเหมาะกับใช้กรอบไฟนะครับซึ่งมีน้องคนหนึ่งเขาถามว่าพี่ครับตัดสินใจยังไงว่าในแต่ละเกมเกมไหนใช้กรอบไฟใช้ฟอสเคปใช้กาชิล่านะครับ เอ่อถ้าหาตัวเข้าบ้านนะครับแล้วเรามั่นใจว่าเราไถ่เขาได้เนี่ยออกกรอบไฟเลยครับ เพราะว่ากรอบไฟเนี่ยมันทำให้เราสามารถแบกใน rank โซโล่ได้ดีขึ้นนะ อย่าง COV เนี่ยมันก็ถือเป็นโซโล่เหมือนกันนะครับเพราะงั้นเนี่ยกรอบ ไฟค่อนข้างดีครับ ทั้งในโซโล่แล้วก็ใน COV แล้วก็ในส่วนของการใช้ฟอสเคปนะครับฟอสเคปเนี่ยถ้าหาก mage ของเราเป็นตัวที่ damage แรงแต่ว่าต้องการคนชงให้อย่าง ยู เอ อย่างนาตายา อันเนี้ยขึ้นได้เลยนะครับแต่ก็ต้องดูด้านทีมด้วยถ้าหากเขาพิ้วเกินไปเนี่ยอันนี้เราก็ไม่ควรขึ้นฟอสเคปนะครับฟอสเคปจะใช้ใน
Light,
ตอนที่อีกทีมนึงเนี่ยตัวขาไตเยอะนะครับ
bring us to victory!
mobility ค่อนข้างต่ำนะครับแล้วก็มี mage ที่ต้องการคน set fight หนักๆนะครับอันเนี้ยเล่นดี แต่ฟอสเคปผมก็ออกทุกเกมนะอยู่ที่ว่าจะขึ้นช้าขึ้นเร็วแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ส่วนของไกอาชิล่านะครับก็ดูว่าเราโดนต่อเยอะแค่ไหนนะครับดูต้นเกมเป็นหลักเลยนะถ้าโดนต่อเยอะๆก็เล่นไกอานะครับชิ้นแรกนั่นเอง
Victory draws near.
ตอนนี้ก็ประคองรอสตาร์สี่นะครับรอ mage เขามี ulti ก่อนแล้วเราค่อยเล่นไม่ต้องรีบนะครับ เกมนี้ก็เล่นค่อนข้างรัดกุมนะครับไม่หวือหวามาก เพราะว่า เออเวลาเหลือน้อยแล้วในการเก็บแต้มเม็ดส้มนะครับสตาร์นิดนึงครับจะโรสี่ครับ
Greater good!
โอ้ตัวเลนจะเข้ามาบวกครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้ทางซิลิก้านะครับเขาบอกให้เปิดไมค์นะ อันนี้เปิดไมค์ไม่ได้นะครับ เปิดปุ๊บเนี่ยเราจะอัดไม่ติดนะครับ ขอโทษด้วยจริงๆ ดักกันนิดนึงครับ ตอนนี้เพื่อนประจำที่แล้วครับ เดี๋ยวเดินไปลอก skill นิดนึงครับ แล้ว stun เข้าไปครับ แล้วไถมาตรงนี้ครับ ได้มาสองครับ แล้วก็เรียบร้อยครับ โอ้โห วงแตกเลยทีนี้ ตอนนี้ทำมังกรครับ เลือดเราน้อยแล้ว คิวเลยไปเล่นต่อครับทำได้ดีครับตรงนี้ แล้วจังหวะนี้น่าตามต่อครับ คิวเลนเข้าไปเกาแล้วครับ แล้ว flicker เข้าไปครับ ตามด้วยตีครับ เรียบร้อยครับ อันนี้ต้องเก็บ skill ไว้ออกด้วยนะครับ เราอย่าใช้ skill หมดนะ ถ้าหากตะกี้เราใช้ skill สองก่อนแล้ว ulti เนี่ยอันนี้เราตายคาร์บอนมาแล้วนะครับ ต้องเล่นบ่อยๆครับ เราจะรู้ว่า damage ของเทนในช่วงเวลานี้เนี่ย มันทำได้เท่าไหร่นะครับ ก็ลองฝึกดูนะอลิสในเกมนี้เป็นอลิสเว่นะครับ ตัวเขาบางนะสลิมสตาร์ครับ บางทุกตัวครับยกเว้นฉี ฉีนี่ก็ไม่หนามาก เล่นสบายครับ ไฟหน้าออกมาก ตอนนี้ซาต้าบินใครตายหมดอะ โคตรแรงเลย เดี๋ยววิ่งเติมเข้าไปนิดนึงครับ ทางซิลิก้าทำได้ดีครับ เขาเวลาลมไม่อยู่นี่เล่นไม่แหลมนะเขาก็เลย safe ไปนะ ถ้ามีจังหวะก็ ulti ร้านนกไปเลยนะครับ จะทำให้เลน carry ทีมเราเนี่ยเล่นง่ายขึ้นนะ เพราะว่ามันจะมีการเปิด map นะครับ จะให้เห็นว่าป่ามาตอนไหนนะ ตัวเลนขึ้นเอาแดงครับตรงนี้ เหมือนซาต้าอยากจะดักกาลีนะ กาลีน่าจะอ้อมนะครับ เขาโดนไปเยอะละ กาลีอ้อมบนครับ ตอนนี้คิวเลนไปเอาทันด้าครับ ยื้อไปก่อนอย่าเพิ่งบวก รอเขามาก่อน คลิปกลางจะเข้านะครับ เดี๋ยวผมมาคัดไว้นิดนึง แต่ว่าอีกแค่เจ็ดสิบจะได้ทับล้างแล้วนะครับ ก็เลยมาแท็กดีกว่านะ ข้างบนสามครับ เดี๋ยวกาลีต้องเติมบนนะ ขึ้นไปดักเลยครับ โอ้คิวเลนวิ่งมาแล้วครับ ดักกาลีนะ ดูตรงนี้ให้ก่อนนะครับ ซาต้าดักตรงกลางนะ ฝากด้วยครับซาต้า <laughs> สลิมก็ไม่ระวังเลยนะครับ เรียบร้อยเลย <laughs> ตอนนี้ทางตัวเลนปิดทางคิวเลนไปได้นะครับ และไถเข้าไปครับจิ้มเอานี่ครับเรียบร้อยครับ กาลีนี่ผมหมด skill นี่ทำอะไรไม่ได้เลยครับเดินออกสบายเลย เดี๋ยวดักกันนิดนึงครับ และกาลีเลือดแค่นี้เนี่ยน่าบินมากเลยนะครับ แล้วซาต้ามีติดแล้วครับ โอ้โหบินเข้าไปครับ แต่ว่าเลยป้ายครับเรียบร้อยครับ <laughs> ช็อตนี้นี่กาลีเจ๋งนะซาต้าบินมานี่กาลีนี่คือแบบกด skill สองแล้ววิ่งสวนกันเลยนะครับ และนี่ทีมเราเนี่ยเปิดไมค์กันถึงสามคนเลยนะครับ คือผมสามารถเปิดลำโพงได้ แต่ว่าเปิดไมค์ไม่ได้นะครับพอเปิดไมค์ปุ๊บเนี่ยเราจะอ่านไม่ติดเลยนะ มันเป็นเออเรื่องของการอัดจอของทาง iOS นะครับ แก้ไม่ได้
ทูเลนมันแรงแต่ต้นเกมมันแรงแต่ต้นเกม
เหมือนไมค์เขาจะเสียงสะท้อนนะครับ เดี๋ยวเปิดไว้แป๊บนึงครับ ถ้าเขาไม่เล่นเข้าเกมอะไรพวกนี้เนี่ยก็เดี๋ยวปิดแล้วกัน
ตายเลย
ถ้าคลิปช่วงไหนเสียงหายนี่คือผมปิดเอาไว้นะครับ
จะตายนะตายนะ
แล้วเลื่อนเหลือน้อยครับเดี๋ยวเราโลเขาหายก่อนนะ
ไม่เกิด ไม่เกิด
เอาขาป้อมเลยครับแบบนี้ <laughs> เรียบร้อยครับตอนช่างสลิมครับ
มาดีสัตว์มาดีสัตว์
โอ้โหสลิมนี่พลิกสวยจัด
ไม่เกิดอีกแล้ว
มึงถอยนะ
จะเข้าก็ยังไงอยู่ครับ ทางชุลไม่มีตีนะ ก็ถอยมานะครับโหซาต้าไปเก็บงานครับโอ้โหเรียบร้อยครับอย่างแรง ก็เลยมาต่อครับไปรับนิดนึงครับโอ้โหไม่รอละ ตอนนี้ถอยเลยครับเลือดน้อยเกินไป ตะกี้นี่ปิดเสียงในคลิปยาวเลยนะครับ เพราะว่าเขาพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย คือเสียงมันสะท้อนนะครับ แล้วปนไปปนมาไม่รู้เขาคุยกันได้ยังไงนะผมงงเหมือนกัน เล่นซีวีนี่คนเปิดไมค์คุยกันค่อนข้างเยอะกว่าเอ่อในโซโล่ rank เลยนะครับ เขาค่อนข้างตั้งใจเล่นกันนะ แต่ว่าถ้าหากเขาจะมาเก็บเม็ดและตัวที่เขาจะเก็บเนี่ยโดนแบนนะครับ หรือว่าโดนฝั่งแย่งไปเนี่ย ส่วนมากจะโยนนะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าทำไม แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวรอสตาร์นิดนึงนะครับ สตาร์จะมาละ โอเคครับ เดี๋ยวใช้ให้เลย ถ้าถ่ายก่อนนี่คลิปตายแน่ครับ เพราะว่าเลือดคลิปเหลือนิดเดียว แล้วก็ตอนนี้ทางตัวเลนเริ่มได้ค่ารัวๆแล้วนะครับ ต้องระวังนะ
I shall not back down.
สี่เก้ามังกรครับ แต่ว่าอลิมากวนครับ เขาผมนิดนึงครับ แล้วไถเข้าไปครับ สตันดักเอาไว้ครับให้เขาเข้าป้อมนะ แล้วตามด้วยตีครับเรียบร้อยครับโหลื่นล่วงเลยนะอลิสนี่เลื่อนน้อยจัดเลยนะครับ <laughs> แล้วก็สลิมเนี่ยในเกมมาปุ๊บเทเล่นยากเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตอนนี้กรอบไฟของเรามาแล้วครับ ตามเมจเริ่มแรงแล้ว เดี๋ยววิ่งเข้าไปคัดป้อมนิดนึงครับ อ๋อคิโลโนนห่อครับงี้ต้องเอามาเป็นเหยื่อล่อครับ <laughs> เออน่าจะได้ครับถ่ายตีนิดนึงตะกี้เนี่ยจะเป็นมุมที่ทำให้เทนใช้ท่าสองได้ไกลขึ้นนะครับ จะเป็นมุมเฉียงๆหน่อยนะ แล้วก็กดล้ำต้องรีบนะครับ เราจนตัวค่อยกดก็ได้นะครับ
Truly, this is divine favor.
พยายามประเมินสถานการณ์ดีๆนะครับ ถ้าหากเรากด
กลับมาได้
สลับเลยไหมสลับเลยนะ
ใช้ทุกสถานการณ์เนี่ยบอกเลยว่าล้างไม่พอแน่นอนครับ
ได้ได้ได้สลับเลย
ต้องใจเย็นๆนะ
ดึงออกไปเรียกด่วนเอ้ยแรง
อันนี้ก็ยิงอันนี้ก็ยิง
เดี๋ยวช่วงนี้ไม่มีบวกนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ฟังนะครับว่าทีมเราเนี่ยพูดอะไรกันบ้างนะครับ
เยียบลั่นเยียบลั่น เออไปแย่งบับแดงไป
I fight for the
แย่งบับแดงเพื่อน
เขาน่าจะพูดประมาณว่าอย่ามาแย่งบัฟแดงนะครับน่าจะประมาณนั้นนะ
greater good.
หรือไม่ก็อย่าเพิ่งมาแย่งบัฟแดงนะครับ ตรงนี้อย่าเพิ่งโผล่ไปนะครับเพราะกาลีชอบมันตีสายมานะ <laughs> ไม่ทันขัดคำ โอ้ดักแม่นอยู่นะครับเนี่ย เดี๋ยวผม หายไปเยอะเลยนะ
Ah, truly, this is divine favor.
กรอบไฟนี่เคลียร์คลิปกลางดีมากเลยนะครับ เวลาเพื่อนไม่ค่อยเคลียร์เลนเนี่ยโอ้โห การเป็นกรอบไฟจะทำให้เราเคลียร์เลนได้ดีขึ้นเยอะนะ เดี๋ยวมาโซนให้นิดนึงครับ
Our Dragon Lane Tower is under attack.
เดินล่างคลิปหมดแล้วนะครับ ก็มาตรงกลางเลย
Is not ready.
กาลีนี่เคลียร์เลยอย่างเดียวเลยนะครับ
Have evolved.
ตัวเลนอยู่ทางซ้ายครับ ตอนนี้เพื่อนหาจังหวะในการเล่นอยู่ครับ แล้วรีบมาทำอะไรคนเดียวครับเนี่ย โอ้ อย่าอารมณ์เลยแบบนี้ <laughs> เรียบร้อยครับเสีย flicker เลย ตอนนี้เรานำเขาเอ่อสิบหกต่อห้าเลยนะครับสิบเอ็ดตัว แต่ว่าการเงินเนี่ยนำแค่ สองพัน เองนะครับ สองพัน ต้นๆเนี่ย
Dark Slayer
ไม่เยอะไม่เยอะเลยนะครับ
defeated.
Truly, this is divine favor.
แต่ว่าเขาหาเงินไวกว่าเรานะเพียงแต่ว่าทีมเราตัวต้นเกมเยอะกว่านะครับ ตรงนี้โดนต่อเยอะไปหน่อยครับ เดี๋ยว warp เลย
On my way. Dark Slayer has been summoned.
ฉีกับยีน่าที่บวกกันตลอดเลยนะครับ ซิลิก้านี่ โอ้ เดี๋ยวนะ ตัวเลนรวยมากนะครับ เงิน ห้าพันแปดร้อย เงินตามซิลิก้าที่รวยอันดับหนึ่งของทีมเราเนี่ยแค่ร้อยเดียวเองนะครับ
I'm on my way.
เดี๋ยวตรงนี้ดาจะเข้านะครับ แล้วก็การี ulti เราด้วย เดี๋ยวน่าจะได้จังหวะได้ป้อมครับ skill เขาหายไปเยอะเลย มี dark tank ด้วย ตอนนี้อ้อมหลังมาแล้วนะครับ รอเขาไล่มานิดนึง จังหวะนี้ครับ flicker เข้าไปครับแล้วไถมาตรงนี้ครับ ตามด้วย ulti ครับ โอ้โห เรียบร้อยครับ เดี๋ยวครับตัวเลนไว้ก่อนนะครับ ตัวเลนเขารวยนะ แล้วไถมาตรงนี้ครับเคลินเขามาต่อครับเรียบร้อยครับ โอ้โห ตัวเลนไม่ได้จ่าย damage นะ แล้วฉี่นี่เทรนแรกกับซาต้าไปนะครับ เดี๋ยวตรงนี้มี Vanguard ครับ เดี๋ยวไปขั้นหลังป้อมนะครับ ให้เพื่อนตีป้อมไป ทีมเขาคีคิวไปครับ เราโชคดีที่เป็นตัวแทนหนาๆนะ เข้าไปขั้นหลังป้อมได้นะครับ ก็จะทำให้เขาจัด skill เคคิวลำบากขึ้น ตอนนี้ cooldown เก้าสิบวินะครับ ก็รอรอ flicker นิดนึงนะครับ เดี๋ยวค่อยเล่น fight ต่อไปนะ
I shall not back down.
ตรงกลางโลกอีกแล้วครับ นี่ผมเคลียร์กลางแทนบ่อยมากเลยนะ
Behind me!
เดี๋ยวที่ต่อไปครับ เราจะขึ้นเป็นสร้อยเขียวขึ้นมานะครับ เพราะว่าทีมเขาตัวต่อเยอะมากนะ
ตัวแล้ว
แล้วพอได้สร้อยเขียวเนี่ย โอ้โห combo เชียวแตกเลย อย่างแรง ปิดหลังแล้วครับ จูเลนเข้าต่อครับ ขอ take damage นิดนึงครับ เรียบร้อยครับ โอ้โห พันห้าร้อยแปดสิบห้าโคตรแรง ของมีแค่นี้เองครับ มีเอ่อกรอบไฟ เจ อาร์ แล้วก็สร้อยเขียวนะครับ damage เกือบพันหกเลยนะ เป็น true damage เลยนะครับ ตรงนี้เอามังกรได้นะครับ ทดสอบมาให้ก่อน พยายามเปลี่ยนมุมไปเรื่อยครับ โอ้โห แต่ว่าตรงนี้เขาดักไว้นะ
Holy Dragon.
เจ็บเอาเรื่องเลยนะครับ
Truly, this is divine favor.
เดี๋ยว warp นะครับตรงนี้
Retreat!
พยายามบอกเพื่อนครับให้ถอยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่พร้อมนะ ตัวเลขเงิน เจ็ดพัน ครับ ซิลิก้า เจ็ดพันเก้าร้อย ครับ ไล่เงินกันสูสีนะ ตัวเลนตอนนี้นี่คือแบบฟาร์มแบบฟาร์มหนักๆเลยนะครับ ไม่บวกกันบ้านเดียวใช้ประโยชน์จากการีให้เต็มที่ครับ เราก็ต้องเหนื่อยหน่อยในการ ไล่ได้ป้อมนะครับ
Victory draws near.
สลิมอยู่ทางเลนล่างครับสองตัวครับ
Flicker
โหซาต้าบินครับได้ไหมตรงนั้นนะโหเรียบร้อยครับโลคิวโลได้สองด้วยโอ้โหซาต้าอย่างตึง แล้วคิวเลนอยากจะสองหนึ่งมั้งครับตรงนี้โอ้โหเรียบร้อยครับ แต่ว่ารอบนี้ทางเอ่อคิวเลนตายนะครับ
Us to victory.
ทีมเขาแม็กแคลรี่ตายไปสองครับ
Ultimate is not
น่าจะสักป้อมไง เลก้ากด ulti ครับแล้วสตาร์บินเข้าไปครับ โอ้ damage โคตรแรงครับเรียบร้อยครับเดี๋ยวไปช่วยนิดนึงครับ ตอนนี้ต้องปกป้องซาต้าแล้วนะครับ เดี๋ยวเคลียร์ตัวเลนก่อนนะอู้ตัวเลนไม่แช่แข็งครับ ขบวนมีแค่อลิสนะ อดทนไว้ซาต้าเออ ยังได้อยู่ครับ ออกมาแล้วเพื่อนโอ้โหไม่ทันครับสลิมเกิดก่อนโอ้โหเรียบร้อยเลยโอ้คิวให้ไม่ทันครับ
Behind me!
แล้วตอนนี้เรามีสร้อยเขียวนะครับ ไม่ต้องกลับบ้านนะเดี๋ยวไปมาก่อนนะครับ
Keep an eye on Slayer.
เดี๋ยวบอฟ้าเดี๋ยวไปต่อทางด้านเลยครับ
Retreat!
แต่เดี๋ยวตรงนี้ผมจะดักเอาไว้นะเพราะว่าเขาน่าจะต้องมาเช็คนะว่ามีคนเอาด้าอยู่หรือเปล่านะครับกาลีอาจจะ ulti มาเช็คอะไรพวกนี้นะผมคิดประมาณนี้นะ เดี๋ยวขอทดสอบ damage กันนิดนึงครับตั้นเข้าไปครับ เอาตัวถูครับตรงนี้ครับตอนนี้ติดครับเรียบร้อยครับโอ้โหชุดเดียวตายที่แท้ทูครับ การฆ่าครั้งนี้ครับใช้เวลาสามวินาทีครับสลิมแตกครับโอ้โหโคตรแรงเลย เดี๋ยวเอาด้ากันนิดนึงครับ ซ่อนไว้ก่อน
Dark Slayer has been defeated.
กาลียังอยู่ ครับ โอ้สิเก้าว่าเทนสุดจัดครับ
Divine favor.
damage โคตรเวอร์เลย
Ultimate is not
คือเขิมครับคือเขิมครับตรงนี้ มีคนชมแล้วคือเขิมครับ โอ้โหแล้วนี่กาลียิงรัวๆเลยครับอลิส flicker มาต่ออีกเรียบร้อยเลย นี่บล็อก ulti ของทางตัวเลนได้นะแต่ว่าไม่รอดนะครับ เดี๋ยวไล่ต่อตรงกลางครับเขาหมด skill แล้ว โอ้ตัวเลนครับโดนเข้าไปครับเรียบร้อยเลย ซาตาบินต่อครับโอ้โหไม่ถึงครับปรากฏล้างเลย ต้องถอยแล้วครับ กาเลียนตีครับโอ้โหโดนไล่ยับเรียบร้อยเลยครับ ตอนนี้เล่นเนี่ยห้ามตายแทนเพื่อนเลยนะครับเพราะว่า kill ไปสิบแล้วโดน shutdown ทีนี้บอกเลยดูไม่จืดนะครับเงินเขาได้เป็นพันเลยนะ เอาเฮ้ยกาลีมาขยับเลยเหรอ เขาไม่ขยับเลยอ่ะนี่ผมอุตส่าห์ stun ดักไว้นะ คิวเล่นลุย โอ้โหเจอฉีดักครับ โอ้มี flicker ตามอีกเรียบร้อยเลย
Retreat!
ตะกี้นี้ฉีนี่โอ้โหดักคิวเลนอยู่หมัดเลยนะแกนตีโดนคิวเลนที่หายตัวอยู่ด้วยนะ ตอนนี้การเงินเทนนี่อันดับหนึ่งเลยนะครับ อะไรครับเนี่ย ต้องรีบจบนะครับ ทีมเขา late game นี่ถ้าสลิมได้ยิงฟรีๆนี่อันตรายมากนะแต่ณตัวเราก็ถือว่าสู้สลิมได้ดีอยู่นะครับไม่มีปัญหาอะไร แต่ก็ถ้าเขาได้ dark อันนี้ลำบากเพราะว่า skill ต่อยเขาเยอะ แถมมีโล่ dark ด้วยซาต้าบินไม่ตายครับ แต่ตอนนี้ผมเซตสามเหลี่ยมมาเลยนะครับ เดี๋ยวดักกันนิดนึงครับ แข่งเงินหมื่นครับปะทะตัวเลนเงินหมื่นครับโอ้ของเต็มทั้งคู่ครับ โลตัวเลนเด้งเลยครับอย่างนี้ต้องใช้ true damage ครับแล้ว flicker ตามต่อครับแล้วไถเข้าไปครับจึงมาตรงนี้ครับเรียบร้อยครับโอ้โห solo kill ครับ รุนแรงเหลือเกิน <laughs> โลมจริงไหมเนี่ยตอนนี้ เดี๋ยวนี้พักก่อนครับโดนไปเยอะแล้วกัน รอไฟเขียวเด้งครับเอาซาต้าครึ่งตกโหเป็นเรื่องเลยทีนี้ ตอนนี้ปล่อยเพื่อนๆได้ป้อมไปนะครับ เหลืออลิสคนเดียวครับกันบ้านครับ โอ้โหแล้ว ulti อลิสตรงนี้ครับโอ้โห double kill เลยครับอย่างนี้ รอโล่เขาหมดก่อนนะครับแล้วถ่ายเข้าไปครับแล้วเรียบร้อยครับ แหมอลิสนี่ก็เป็น assassin ได้เหมือนกันนะเนี่ย เก็บไปสองเลยนะครับ ตรงนี้คีบหมดครับ ด้านล่างก็โหต่อไม่ไหวแค่ชี้เกิด ถอยเลยแล้วกันครับ แต่ว่ามุมหน้าดักอยู่นะครับแต่ว่าเพื่อความไม่ประมาทนะก็เซตเป็นพวกก่อเกิดไว้ก่อนนะครับ เขาน่าจะคิดว่าทางผมต้องเอาทางด้านนะแต่ว่าพอฉีเขาเปิดก็ถอยก่อนนะครับ โซเลนี่ ulti ไปแล้วนะ เราเพื่อนนิดนึงครับตะกี้สองสองครับ สู้ลำบาก ระวังฉี่นะ เห็นฉี่ ulti ใส่ตุเลนที่หายตัวอยู่นี่ขนลุกเลยนะ <laughs> ไม่กล้าเอามาเลย แผนนี้นี่ไว้ใจใครไม่ได้ครับ ใครมีช็อตโอเวอร์นี่ระแวงไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวเต็มตัวแล้วมืออะไรนิดนึงครับ เราจะขายซับสำเร็จทิ้งนะครับแล้วซื้อร้านขึ้นมานะจะได้ไม่ติด cooldown นะครับจะได้มีร้านพร้อมใช้งานเลยนะ โอ้คิวเลนครับไปทางสลิมได้ครับเยี่ยมเลย ตอนนี้ก็ตีด้านไปนะครับตีไวมากเลย ทีมเราโซนข้างบนสามคนครับ โอเคครับได้ทางดาร์คเยอร์ไปครับ โอ้เรามีการนัวครับไปทันไหมเนี่ย
Infinite Slayer is pushing.
โอ้โหและซาต้าครับแข็งหลบ ulti ของทางฉีครับ เลือดไม่ลดเลยนะเนี่ย โอ้โหตึงเกิน แล้วตอนนี้เงินมี สองพัน ครับขายรองเท้าทิ้งซื้อชิวปลอขึ้นมาครับเพื่อเสริม damage ครับ <laughs> และเดี๋ยวเติมจบด้วยท่าเซียนครับ ulti กับหลังครับโอ้โหเรียบร้อยครับ damage สองพันสองร้อยเลยเนี่ย เดี๋ยวตีป้อมล่อเขาไปก่อนนะครับ แล้วกาลีมาครับแล้วไถเข้าไปครับ stun มาตรงนี้ครับโอ้โหเรียบร้อยครับ แต่ว่าไม่ได้ kill ครับ <laughs> เอาโอเคครับจบเกมครับเป็นเกมใน COV ที่ค่อนข้างสนุกกับเรื่องเลยนะครับ ได้เห็นการเปลี่ยนระดับขึ้นไอเทมนิดนึงเนี่ยทำให้ damage ของเทนนี่ขึ้นมาเยอะมากๆเลยนะครับ แต่ว่าไส้เขียวเนี่ยก็ทำให้เทนมันบางขึ้นนะ มันต้องออกชิ้นท้ายหน่อยนะครับกำลังดีเลย ก็ในเกมนี้นะครับได้เป็น เอ็ม วี พี ไปก็บวกแต้มขึ้นมา หนึ่งร้อยสิบหก แต้มนะครับ ก็ถือว่าเยอะกว่าใน rank เอาเรื่องเลยนะครับ ถ้าหากใครอยากจะเก็บแต้มเนี่ยก็มาเก็บที่ COV ได้นะครับ แต่เพียงแต่ว่ามันไม่ได้ rank ไง เพราะงั้นผมเลยนิยมไปเก็บใน rank มากกว่านะครับ แต่มันก็ดีตรงที่ว่าเล่นในนี้เนี่ยมันเล่นค่อนข้างง่ายกว่านะครับ แล้วก็เขาไม่ค่อยแบนเทนก็ได้ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน <laughs> ลง rank นี่โดนทั้งแบนเทนบ้างโดนแย่งมากนะครับแต้มก็เลยไม่ค่อยไปถึงไหน แล้วก็เซตไอเทมของเกมนี้นะครับ ก็ลำดับการขึ้นไอเทมก็ตามหน้าจอนี้เลยนะครับ แล้วก็เป้าหมายต่อไปของเราในซีซั่นนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะขึ้นกอให้ได้นะครับ ก็เป็นการกดโซโล่ขึ้นกอนะครับ ก็ฝากติดตามมาด้วยแล้วกันนะครับ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
Wow.